กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีเจ้าสุนัขตัวหนึ่งได้ขโมยเนื้อก้อนใหญ่มาจากร้านค้าแห่งหนึ่ง มันรีบวิ่งหนีออกมาอย่างดีใจ พร้อมกับเนื้อก้อนโตในปาก ระหว่างทาง เจ้าสุนัขวิ่งผ่านป่า ผ่านเนินเขา จนมาถึงสะพานไม้เล็กๆ ที่พาดผ่านลำธารใส มันหยุดชะงักเล็กน้อย และก้าวเดินช้าๆ ข้ามสะพาน ทันใดนั้นเอง มันก็เหลือบไปเห็นเงาของตัวเองสะท้อนอยู่ในน้ำเบื้องล่าง แต่เจ้าสุนัขไม่รู้ว่านั่นคือเงาของมันเอง มันเข้าใจผิดคิดว่านั่นคือสุนัขตัวอื่น และที่สำคัญ สุนัขในเงานั้นก็คาบเนื้อก้อนใหญ่อยู่อีกก้อนหนึ่งด้วย เจ้าสุนัขคิดในใจ อู้ เนื้อของหมาตัวนั้นดูจะใหญ่กว่าของเราซะอีก ถ้าเราแย่งมากินได้อะเราก็จะได้เนื้อถึงสองก้อนเลยสิ มันเริ่มน้ำลายไหล และทันใดนั้น มันอ้าปากคำรามใส่เงานั้น ห้อง และในวินาทีนั้นเอง เพราะเนื้อก้อนใหญ่ที่มันคาบอยู่ ก็ตกลงไปในลำธารทันที กระแสน้ำพัดเนื้อก้อนนั้นลอยหายไปอย่างรวดเร็ว เจ้าสุนัขรีบมองหาทั้งเนื้อของมันและของหมาตัวนั้น แต่ทุกอย่างเงียบ ไม่มีเนื้อก้อนใดเหลืออยู่อีกเลย เจ้าสุนัขนั่งลงข้างสะพาน มันรู้สึกเสียใจ และเริ่มเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น มันพูดพึมพำกับตัวเองเบาๆ ถ้าเราไม่โลภ เราก็คงยังได้กินเนื้ออยู่ แล้วมันก็เดินจากไป ด้วยความหิว และบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภอาจทำให้เราสูญเสียในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
เนื้อในปากก็พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เนื้อในปากก็พอแล้ว ไม่ต้องอยากไปมากกว่านี้ เห็นในน้ำก็คิดว่าใช่ คิดว่าใช่ คิดว่าใช่ แต่พอลองเห่าเสียงดังไป เนื้อก็หายไปเลย สุนัขเศร้าเพราะอยากได้มาก ได้มาก ได้มาก แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไร เพราะโลภเกินไปไง เนื้อในปากก็พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว จำไว้เลยนะเด็กดี อย่าโลภจนเสียของดี เนื้อในปากก็พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เนื้อในปากก็พอแล้ว ไม่ต้องอยากไปมากกว่านี้ เห็นในน้ำก็คิดว่าใช่ คิดว่าใช่ คิดว่าใช่ แต่พอลองเห่าเสียงดังไป เนื้อก็หายไปเลย สุนัขเศร้าเพราะอยากได้มาก ได้มาก แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไร เพราะโลภเกินไปไง เนื้อในปากก็พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว จำไว้เลยนะเด็กดี อย่าโลภจนเสียของดี เนื้อในปากก็พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เนื้อในปากก็พอแล้ว ไม่ต้องอยากไปมากกว่านี้ เนื้อในปากก็พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว เนื้อในปากก็พอแล้ว ไม่ต้องอยากไปมากกว่านี้ เห็นในน้ำก็คิดว่าใช่ คิดว่าใช่ คิดว่าใช่ แต่พอลองเห่าเสียงดังไป เนื้อก็หายไปเลย สุนัขสาวเพราะอยากได้มาก ได้มาก ได้มาก แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไร เพราะโลภเกินไปไง เนื้อในปากก็พอ